ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่เซิร์ฟที่พี่จะมาโปรโมทวันนี้นะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับแนว roleplay สวมบทบาทนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเมืองเปิดใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist ด้วยนั่นเองนะครับแค่เข้าไปที่ Discord นะครับไปกดรับยศแล้วก็ลงทะเบียนนะครับก็ได้ whitelist เลยนะครับแค่นั้นเองนะครับส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับก็ทำการกด F8 นะครับ แล้วก็ตามด้วย Connect IP แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการกด Enter ไปปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้นะครับตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เลยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนะครับแหวนนาฬิการองเท้านะครับแฟชั่นก็ถือว่าเยอะจัดเต็มเลยนะครับบอกเลยแต่งตัวนี่คือแบบนานแน่นอนนะครับโอเคครับแล้วก็ตรงจุดเกิดนี้นะครับโอ้โหดูดิมี พระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะทำการ สวัสดีกันหน่อยนะครับ กราบสักหน่อยนะครับนี่เลย ไหว้พระนั่นเองนะครับนี่ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเน้นแนว roleplay นะครับสวมบทบาทนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นแนวแบบว่าไทยๆเลยนะครับ map นี่คือโคตรสวยบอกเลยนะครับออกไปข้างนอกนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหมก็มากดรับของเริ่มต้นตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็ทำการกดตัว E นี่แล้วก็ได้ของมาแล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะครับไปเตรียมตัวยังนะครับ1 2 3นี่โอ้โหเป็นไงนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กลางเกาะนะครับกลางเกาะทะเลนะครับตรงนี้ก็จะเป็น map นะหรือว่าจุดเกิดนั่นเองนะครับมีด้านหลังนะครับ นี่เป็นไงเป็นเจดีคุณผู้ชมเฮ้ยโคตรสวยบอกเลยนะครับ map แบบว่าประเทศไทยเลยนะครับวัดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเนี่ยด้านซ้ายก็จะมีวัดด้วยนะครับโอ้โหเจดีคือแบบโคตรใหญ่นะครับคือแบบมองจากในเมืองแม่งยังเห็นนะเอาตรงๆนะครับ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคแล้วก็มาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด F1 นะครับ F1 ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต่อมากด F2 นี่ก็จะเป็นการเปิดกระเป๋า ด้านซ้ายนะครับก็จะมีช่องด้วยนะครับประมาณ 6 ช่องด้วยกันนะครับก็สามารถนำของมาใส่ได้นะครับแล้วก็ต่อมากด F3 นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกโพสท่าถ่ายรูปต่างๆนะครับเนี่ยก็จะมีหลายท่าเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าเต้น มีท่าเต้น TikTok ด้วยนะครับแล้วก็ท่าอื่นๆนะครับที่มาใหม่นะครับนี่ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด F5 นะครับ F5 นี่ก็เป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าอันนี้ก็ถอดแว่นนะครับไม่ก็ใส่แว่นไว้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ถอดเสื้อ โอเคก็ใส่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อมากด F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิล แล้วก็ต่อมากด F9 นะครับก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็มีด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับมีอุ้มมีขี่หลังแบกนะครับอุ้มแบบคิโนโมโตะแล้วก็พวกถ่ายรูปต่างๆนะครับแล้วก็ต่อมากดF10 นะครับ F10 ไม่มีอะไรกด F11 นะครับก็จะเป็นการปรับระยะไมค์นะครับนี่ โอเค ตามนี้เลยนะครับแล้วก็กด delete ก็เป็นการเปิด scoreboard นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลประชากรนะครับก็โชว์ชื่อนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ job แล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะครับภายในเซิร์ฟนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ6คนนะครับเพราะว่าเป็นประเทศเปิดใหม่นะแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับ ปุ่ม M ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็หมดแล้วแล้วก็มีปุ่มรับของรายวันด้วยนะครับก็กดปุ่มชอช้างหรือเปล่าวะกดปุ่มเท่ากับ อ๋อนี่ไงนะครับอ๋อถ้าเกิดว่ากดปุ่มชอช้างนะครับก็เป็นการเปิดราคา Economy นั่นเองนะครับนี่แล้วก็สามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้สินค้าภายในเซิร์ฟนะครับตัวไหนขายดีสุดนั่นเองนะฮะสามารถเช็คได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำการกดปุ่ม page down นะครับก็เป็นการเปิดเมนูนะครับรับของรายวันนั่นเองนะครับวันแรกที่เราเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ทำการกดรับเลยนะครับนี่ แล้วก็ได้เงินนะครับมาประมาณ 1,000 บาทนั่นเองนะครับฟรีๆเลยนะครับได้เงินมาเพิ่มด้วยนะครับ โอเคครับแล้วก็ของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับก็เมื่อกี้นะครับเราทำการกดรับมาแล้วนะครับก็จะได้เป็นกล่องผู้เล่นใหม่นะครับนี่แล้วก็ทำการกดใช้ดูปุ๊บ นี่เป็นไงอุ้ยแจกรถมาให้ทั้ง3คันนะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิกแล้วกันนะว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ ตกใจหมดนะครับนึกว่าใครวาร์ปมานะครับนี่ก็น่าจะเป็นนายกนะครับนี่เลยโอ้โหแต่งตัวซะหล่อเลยนะครับนี่ก็คือนายกนะครับ โอเคแล้วก็อันต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับโอเคทำการเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับนี่เป็นไง UI นะครับตอนกด ESC นะครับอย่างเฟี้ยวโอ้โห ด้านขวาก็โชว์พวกออนไลน์ job แล้วก็เงินด้วยนะแล้วก็อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ด้านซ้ายก็จะเป็น setting แล้วก็ map นะครับนี่ไปที่ map นี่อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับมีกระลาดนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นรับของนะครับ โอเคเมื่อกี้ที่เรารับมาแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะเป็นเก็บกัญชานะครับแล้วก็มีกระลาดสำหรับเรือนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดตกปลาอ๋อ โอเคครับเราก็ทำการกดตัว E ตรงนี้เลยนะครับนี่เราก็สามารถวาร์ปไปได้เลยนะครับก็จะมีราคาบอกนะครับวาร์ปไปกาลาดนะครับก็เสียประมาณ500บาทนะครับหรือว่าวาร์ปไปที่เกาะนะก็คือมาเกาะนี้นั่นเองนะครับหรือว่าวาร์ปไปที่ AFK Zone นะครับเราไปที่ AFK Zone ก่อนดีกว่าคุณผู้ชม วาร์ปไปกดยืนยัน นี่รอแป๊บหนึ่ง นี่แล้วก็วาร์ปมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือ AFK Zone นะครับ AFK เซิร์ฟนี้นะครับก็มีด้วยกัน2แบบนะครับมี AFK นะครับแบบยืนเฉยๆแล้วก็ได้ของนะครับหรือว่า AFK แบบตกปลาก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปแล้วก็ทำการกลับที่เดิมกันดีกว่า โอเคแล้วก็ไปที่ War Zone นะครับ กดเสียเงินอีกแล้วนะครับ500บาทโอ้โหเสียไปแล้ว 1,000 บาทนะยังไม่ทันอะไรเลยโอ้โหคุณผู้ชม นี่นะครับอันนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ War Zone เรียบร้อยแล้วนะครับ War Zone เซิร์ฟนี้นะครับมีอาวุธให้เช่าด้วยนะครับก็น่าจะต้องทำการเดินเข้าไปด้านในนะครับโอ้ยเย็ดเก้เอาเรื่องว่ะนะครับใหญ่มากเลยคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเพื่อทำการซื้ออาวุธนะทำการกดตัว E นี่ไปที่อาวุธนะครับนี่อาวุธเราก็สามารถซื้อได้นะครับก็ราคาประมาณ10 บาทนะครับในการเช่าส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นจุดซ้อมต่อยซ้อมอาวุธนั่นเองนะครับคล้ายๆแบบว่าเป็นสนามบอลเลยนะครับเย็ดเคโคตรใหญ่นะครับอลังการมากคุณผู้ชม แล้วก็อันต่อมานะครับแล้วก็วาร์ปไปที่กลาดกลางกันคุณผู้ชมกดยืนยันนะครับโอเคอันนี้เราก็เข้าไปที่กลาดกลางเลยนะครับ ส่วนของเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับนี่เป็นไงเฮ้ยโคตรเฟี้ยวหูยแมปอย่างสวยโคตรเท่นะครับโอเคก็ตามนี้เลยนะครับทำการเปิดกระเป๋าก่อนดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้นะครับอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทเลยนะครับในตัวประมาณ 10,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 5,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรประชาชนส่วนอันนี้นะครับ Civic Type R นะครับก็เป็นรถเริ่มต้นนะครับที่ทางนายกเขาแจกให้นะครับแล้วก็มีรถกระบะนะครับ D-Max 2018 ด้วยนะครับแจกฟรีมาให้นะครับก็น่าจะเป็นรถทำงานแล้วก็จะมี R35 นะครับแบบมินิแจกมาให้เหมือนกันนะครับนี่กดใช้เลยแล้วก็ทำการกดยืนยันรับของ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิกอันนี้ก็จะเป็นบัตรคูณ2นะครับก็น่าจะเป็นบัตรตอนเราไปเก็บฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นการคูณ2นะครับก็ทำการกดใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็น บัตรผู้เล่นใหม่นะครับก็กดใช้นะครับแล้วก็มีกาชาฟาร์มมาให้ด้วยนะครับประมาณเท่าไหร่เนี่ย ให้มาเท่าไหร่วะ22อันเหรอ โอเคกดใช้ดูนะครับแล้วก็อ๋อเนี่ยของในกล่องก็เป็นการสุ่มนะครับนี่กดยืนยัน ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นกาชาล่าสมบัตินะครับนี่โอเคแล้วก็กดใช้นะครับยืนยัน โอเคก็ได้เงินมาแค่170 บาทเองโอ้โหนิดเดียวเอง โอเคแล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นขนมปังนะครับก็สามารถกินได้นะครับนี่งำงำอร่อยอุ้ยกินเร็วจังวะ โอเคแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะมีบัตรตีตู้เซฟนะครับมาให้นั่นเองนะครับเนี่ยบัตรตีตู้เซฟนะครับกี่ใบอ่ะ3ใบนะครับแล้วก็มีบัตรฟาร์มอัตโนมัติ7วันนะครับแล้วก็มีบัตร reskin แล้วก็มีอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับมาให้5กล่องเลยทีเดียวโอ้โหแจกของเยอะมากๆเลย แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอันนี้พี่บอกไว้ก่อนนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วตามมาจาก RAP'TUM Gamer นะครับหรือว่าคลิปนี้นะครับแล้วไปแจ้งนายกนะครับที่ Discord นะครับรับไปเลยนะครับกาชานะครับโปรโมนะครับคนละ15ลูกนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ กาลาดเซิร์ฟนี้นะครับตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับอุ้ยตรงนี้มีป้ายโฆษณาด้วยว่านะครับเนี่ยเปิดรับสมัครหน่วยงานนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นคาสิโนนะครับนี่มีคาสิโนให้เล่นด้วยนะครับเป็นโต๊ะบาคาร่านะครับอยู่ตรงจุดนี้เลยแล้วก็มีตู้อะไรด้วยวะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับเป็นตู้ลอตเตอรี่นะครับ มีให้เล่นลอตเตอรี่ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับก็สามารถมาเลือกเสื้อผ้าซื้อได้นะครับตรงจุดนี้เลยนะด้านซ้ายนะครับแล้วก็ส่วนด้านในตรงนี้ก็จะเป็น shop นะครับก็สามารถซื้อของได้นะครับไปเราก็ไปดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้างนะครับทำการกดตัว E โอเคนี่ก็เป็นร้านค้าทั่วไปนะครับมีโทรศัพท์ขายด้วยนะเป็น iPhone นะครับนี่ 2,000 บาทนะครับแล้วก็มีบัตร AFK นะครับอุปกรณ์ซ่อมรถขนมปังสบู่นะครับแล้วก็เครื่องซ่อมไฟนะครับ เมื่อกี้เราทำการซื้อโทรศัพท์มาแล้วใช่ไหมก็ทำการกด F1 ดูนะครับ ก็ติดแล้วนะครับเดี๋ยวทำการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเอ้ากดผิดอีกโอเคเดี๋ยวโอเคใช้เมาส์ได้แล้วนะครับ ภาษาไทยนะครับโอเคส่วนพวก Twitter นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยนะครับนี่แล้วก็ทำการโพสต์ นี่1 2 3แชะเรียบร้อยนะครับโพสต์ลงไปเลย โอเคก็หล่อมากๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่จะมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับหากมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ตามนะครับก็อย่างเช่นมา5คนนะครับก็รับรถทำงานไปเลย60โล1คันนะครับบัตรตีอาวุธนะครับ5ใบแล้วก็บัตรตีตู้5ใบนะครับกาชาฟาร์ม50ลูกนะครับแล้วก็บัตร auto farm นะครับถาวร1ใบนะครับแล้วก็เงินเขียวอีกประมาณ 20,000 บาทไปเลยนะครับส่วนมา10คนนะครับก็รับรถทำงาน60โล2คันนะครับแล้วก็ R32 นะครับ1คันบัตรตีตู้นะครับประมาณ10ใบนะครับแล้วก็บัตรตีอาวุธ10ใบนะครับกาชาฟาร์ม100ลูกนะครับแล้วก็บัตร auto farm นะครับจำนวนถาวรนะครับ3ใบไปเลยนะครับแล้วก็แหวนแก๊ง3วงเงินเขียวประมาณ 30,000 บาทนะครับส่วนมา20คนนะครับอันนี้พี่บอกไว้ก่อนเลยถ้ามา20คนรับฟรีบ้านแก๊ง1หลังไปเลยนะครับเซิร์ฟนี้มีบ้านแก๊งด้วยนะครับมา20คนนี่รับไปเลยแน่นอน แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับพี่เห็นแวบๆมันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอเข้าไปสำรวจดูหน่อยนะครับอันนี้เป็น ห้องน้ำเหรอเฮ้ย อ๋อเป็นระบบนอนนะครับเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวกระบบนอนแล้วก็ระบบอาบน้ำด้วยนะครับเมื่อกี้เป็นห้องนอนอ๋อห้องนอนอีกแล้วนะครับส่วนอาบน้ำมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ห้องนี้ปะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนน่าจะใช่นะอ๋อห้องนอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีระบบความเครียดด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็สามารถมาพักผ่อนกันได้นะครับตรงจุดนี้เลยนะครับกาลาเซิร์ฟนี้นะครับจัดเต็มแน่นอนว่ะ map โคตรลื่นนะครับไม่ lag ไม่หน่วงเลยอ่ะนะครับอันนี้คือแบบว่าพี่ลงภาพสวยด้วยนะครับถ้าไปเล่นเซิร์ฟอื่นนี่คือแบบว่ามี lag แน่นอนนะครับ โอเคแล้วก็ทำการเบิกกันเลยนะครับโอเคแล้วก็เบิกคันนี้ก่อนนะครับ นี่คันนี้ก็เป็นรถเริ่มต้นนะครับที่ทางนายกเขาแจกมาให้นะครับ ก็เป็น R35 นะครับมินิ นี่กดตัว U ล็อกรถด้วยนะครับ โอเคแล้วก็จอดเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไปครับเราก็ทำการเบิกอีกหนึ่งคันกันดีกว่านะครับโอเคก็เบิกคันนี้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นคันไหนได้เป็นกระบะนะครับโอ้ยโคตรเฟี้ยวนะครับเดี๋ยวเราเอากระบะคันนี้แหละนะครับขับทั้งคลิปเลยนะครับโอ้ยโคตรเฟี้ยว โอเคก็จอดเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขับขวาด้วยนะครับกระบะแล้วก็คันต่อมานะครับก็จะเป็น Civic Type R นี่ อันนี้คือรถที่ทางเซิร์ฟนะครับแจกมาให้นะครับไม่แน่ใจว่าใช้ฟรีกี่วันนะครับ โอเคก็แจกมาให้ตามนี้เลยนะครับโอ้โหขับคันไหนดีวะเนี่ยคุณผู้ชมนะครับโคตรเฟี้ยวนะครับขับเป็นCivic Type R ดีกว่านะครับส่วนรถ2คันที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับพี่ก็ไม่เก็บแล้วกันปล่อยไว้ตรงนี้แหละนะครับ แจกฟรีเลยเอาไปเลย โคตรแรงคุณผู้ชมนะครับดูดินะครับอุ้ยแรงมากนะครับอันนี้ที่แจกมาให้นะครับอันนี้เราก็ไปถึงร้านขายรถแล้วนะครับก็ทำการจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยไปเข้าไปดูกันนะว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับในร้านค้า โอเคก็ทำการกดตัว E นี่เป็นไงระบบการซื้อรถนะครับUI เฮ้ยเฟี้ยวว่ะนะครับ โอเคแล้วก็สามารถดูได้นะว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถทดลองขับได้นะคุณผู้ชม อุ้ยจัดเต็มจัดเต็มไม่ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนพวกหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับก็จะมีตำรวจหมอ2อย่างเท่านั้นนะครับที่เปิดรับนะครับแล้วก็ส่วนช่างเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีประชาชนเนี่ยสามารถนำรถตัวเองไปแต่งได้เลยนะครับที่อู่แล้วก็มีสภาเมืองด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับ แต่ว่าใครอยากเป็นสภาเมืองก็ติดต่อ ลองสมัครดูได้เหมือนกันนะครับที่ Discord เลย ตอนนี้นะครับเราก็มากันที่หน้าสน.ตำรวจแล้วนะครับนี่เลยนะครับด้านหน้าก็จะมี ที่กั้นนะครับหรือว่าประตูนะครับโคตรใหญ่นะฮะนี่ก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับส่วนด้านในก็จะเป็น map สน.ใหม่เลยนะครับ พื้นที่รอบสน.ก็ประมาณนี้เลยนะครับเมื่อกี้พี่เห็นว่ามีตู้ปลาอยู่ด้วยนะขอไปดูหน่อย แรงมากคันนี้บอกเลยนะครับนี่ด้านนี้ก็จะเป็นตู้ปลานะครับก็เอาไว้ใส่พวกนักโทษนะครับหรือว่าคนที่ทำผิดกฎหมาย นี่ไปแล้วก็ไปด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลแล้วนะครับโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนี่เป็นไงโอ้โหก็เป็น map โรงพยาบาลใหม่นะครับ นี่เลยนะครับโอ้โหด้านในโคตรสวยแล้วก็ส่วนต่อมานะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอู่ช่างเซิร์ฟนี้อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมไป ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ1 2 3นี่เป็นไงนะครับเราก็สามารถแต่งรถได้เลยนะครับส่วนจุดแต่งรถมันอยู่ตรงไหนวะ โอเคนี่ไงนะครับมีข้อความขึ้นแล้วนะครับทำการกดตัว E นี่นะครับก็สามารถอัปเกรดนะครับแล้วก็แต่งภายนอกแต่งภายในได้นะครับตามนี้เลยพี่ใช้สีแดงแล้วกันนะครับสีแดงแรงฤทธิ์นะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวกกิจกรรมนะครับภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับกิจกรรมก็จะมีชิงธงนะครับแล้วก็มีเก็บ airdrop ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกไตรกีฬานะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับอย่างอื่นนะครับอีกมากมายเยอะแยะเลยนะครับแล้วแต่ทางนายกเขาจะจัดให้นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับชิงเงิน OC ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ 1,000 บาทนะครับทุกเดือนนะครับก็ติดตามได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลยนะครับมีกิจกรรมนะครับชิงเงิน OC ด้วยนะครับประมาณ 1,000 บาท แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายของนะครับหรือว่าตลาดนั่นเองนะครับก็อย่างเช่นเราไปนอกเมืองมาเสร็จแล้วใช่ไหมไปฟาร์มอาชีพนะครับแล้วก็นำของนะครับที่เราฟาร์มนะครับมาขายตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับเนี่ย ตามนี้เลยนะครับก็ขายของแล้วก็ได้เงินแค่นั้นเองคุณผู้ชมง่ายๆนะครับอยากรวยก็ทำงานเก็บเงินแค่นั้น ตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลกันแล้วนะครับ1 2 3นี่เป็นไงนะครับโอ้โหอย่างสวยบอกเลยนะครับอลังการอีกแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็ทำการนำรถมาจอดตรงนี้เลยนะครับพวก UI นะครับเซิร์ฟนี้บอกเลยสวยแน่นอนนะครับ โอเคครับแล้วก็เริ่มดูตรงนี้ก่อนนะอันนี้ก็เป็นโต๊ะ craft อีกแล้วนะครับโต๊ะ craft ที่1นะครับก็อันนี้เป็นกุญแจตู้นะครับก็มีด้วยกัน2แบบนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารนะครับเป็นปิ่นโตนะครับแล้วก็มีครีมอาบน้ำแล้วก็มีกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็น พวกหมวดอาวุธนั่นเองครับนี่อาวุธก็มีตามนี้เลยนะแค่2อย่างเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับอาวุธก็อาจจะยังไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวดบลูพิน โอเคแล้วก็อันต่อมานะครับอันที่3มีไหมไม่มีแล้วนะครับก็น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม โอเคหมดแล้วนะครับแล้วก็ส่วนพวกงานดำนะครับหรือว่างานผิดกฎหมายที่ตำรวจจับนะครับเซิร์ฟนี้มีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็จะมีจกปูนนะครับจกสายไฟนะครับแล้วก็ขายยาปล้นตู้กดน้ำนะครับปล้นตู้ ATM นะครับปล้นร้านค้าแล้วก็มีล่าปลาฉลามด้วยอุ้ยน่าสนใจนะครับ ไปครับแล้วก็ทำการไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับส่วนอาชีพเซิร์ฟนี้นะครับหรือว่างานขาวนะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับโอเคเราก็ทำการเปิดแผนที่ดูกันนะครับก็จะมีเก็บทุเรียนเก็บข้าวสารนะครับเก็บแตงโมเก็บเหล็กนะครับเก็บเห็ดแล้วก็เก็บกล้วยนะครับมีตัดไม้ขุดเหมืองนะครับมี ซ่อมไฟด้วยนะครับแล้วก็มีตกปลานะครับกลางทะเลนะแล้วก็จะมีล่าสมบัติแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับก็เลี้ยงหมูแล้วก็วัวนะครับ ตามนี้เลยนะตอนนี้ก็จะเป็นจุดเลี้ยงหมูนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับพวกไอคอนก็ถือว่าสวยงามเลยคุณผู้ชม ขับรถพุ่งไปเลยนะครับนี่ตอนนี้เจ้าวัวนะครับก็อยู่กันเต็มเลยนะครับโอเคแล้วก็ทำการลงจากรถเลยนะครับนี่ก็เป็นงานฟาร์มวัวนะครับ นี่โอเคครับสวัสดีเจ้าวัวนะครับวิ มีเสียงด้วยนะครับตอนเก็บเฮ้ยอย่างเฟี้ยว แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับน่าจะเป็นระบบเดินชนงานนะครับไม่ต้องกดตัว E เลยคุณผู้ชม นี่ระบบ auto นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้เนื้อวัวมาแล้วนะครับเนื้อวัวแพ็คนะครับ16อันเก็บได้สูงสุดประมาณ30อันเลย โอเคครับก็ไปปะครับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้าเล่นนะครับอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟก็ฟรี whitelist นั่นเองนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ไปด้วยละกันนะฮะ โอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยเองนะครับบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก